สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนิ้งจากเอกเอกนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เอกเอก Chapel Boutique นั่นเองอ่าทุกคนอาจจะเห็นอะไรใหม่ๆนะ ก็คือตอนนี้นะคะเอกเอกก็ได้ renovate ร้านใหม่นะ เพราะว่าครบรอบ สิบ ปีของทางแบรนด์นั่นเองอ่าซึ่งแต่ก่อนเนาะก็จะมีคำว่าแค่เอกเอกเนาะตอนนี้ก็มีคำว่า Thailand มาแล้ว ก็จะเป็นแต่ก่อนเป็นแค่สโลแกนแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบเอกเอก Thailand นั่นเองอ่ะ ทีนี้เราก็นิ้งก็จะพาไปชมข้างในร้านบรรยากาศกัน อยากจะบอกว่า ว้าวมาก ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาพบกับจุดแรกนะคะ จุด plastic product นั่นเอง นี่จะเป็นหมวดต่างหูนะคะ ก็จะมี ear ค่ะ ต่างหูห่วง ต่างหูปากก้า แล้วก็เซ็ต à la carte ส่วนตู้ที่สองนะคะ ก็จะเป็น ring พลาสติกนั่นเองก็จะรวมต่างๆเลยอ่าแล้วก็ตู้ที่สามนั่นเองก็จะเป็นสร้อยข้อมือหรือว่ากำไลนะคะนี่แล้วก็ตู้ที่สี่นะคะ ก็จะเป็นพลาสติกพวกสร้อยคอมีทุกแบบเลยสามารถมาดูได้ แล้วก็จะมีสายนาฬิกา Apple Watch สายนาฬิกา Rolex ด้วยนะคะนี่ ส่วนจุดที่สองนั่นเองก็จะเป็น new product นะคะ จะเปลี่ยนทุกประจำเดือนเลย สามารถมาชมได้ก็อยู่ตรงกลางของร้านเลย แล้วก็จะมีเก้าอี้โต๊ะทั้งสองฝั่งเพื่อต้อนรับลูกค้าเข้ามาที่ร้านเอกเอกเพื่อแบบนั่งสบาย ค่ะ แล้วก็มาพบกับจุด New Apparel นะคะ ซึ่งเราก็จัดโซนให้กระชับมากๆ นี่แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะมี มีเสื้อผ้าด้วยเสื้อผ้านี้ก็มาจาก Anti Utopia นะคะ ซึ่งราคามันพิเศษมากๆ ใครที่สนใจก็มาชมจุดตรงนี้ได้เลย ต่อมานะคะ เป็นจุดแบบว่า อ่า วี ไอ พี New วี ไอ พี นั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าได้ทาห้องแบบสีแดงแล้ว และสีแดงแบบเบอร์กันดี้ด้วย ซึ่งถือว่าแบบเป็นห้องที่มีพลัง อำนาจนั่นเอง ซึ่งชิ้นงานใน Extreme ต่างๆนะคะ เราก็จะได้เราก็จะวางถาดสีแดงเนาะหรือว่าสีเบอร์กันดี้นั่นเอง ที่สามารถมานั่งได้นะคะ มาถ่ายรูปเช็คอินห้องนี้ได้เลยค่ะ ตู้นี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานที่เอกเอก collab เนาะรวมทั้งหมดแบบสิบปีเลยก็จะมีเนาะมีปี่เซียะที่ทุกท่านเคยเห็น มี หยกชิ้นงานหยกดำเป็นจี้ caliber แล้วก็มีแหวนหยกดำด้วยอ่าที่เห็นกันแล้วก็มีชิ้นงานตั้งแต่แบบปี สองพันสิบสอง สองพันสิบเจ็ด ก็สามารถมาดูได้ มาชมได้แล้วก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะ ส่วนตู้นี้นะคะก็จะเป็นเอกเอก Unseen นั่นเอง จะเป็นชิ้นงานที่ไม่ได้วางจำหน่ายนะคะ ใครที่อยากเห็นแบบชิ้นงานแบบแปลกใหม่ก็คือสามารถมาชมได้ ว่าแบบชิ้นงานที่ไม่ได้วางจำหน่ายอะไรเงี้ยทำออกมาโชว์เฉยๆก็จะมาดูได้ว่าประมาณไหนหน้าตายังไงถ่ายรูปได้นะคะแฮชแท็กได้ด้วย แล้วก็มีเอกเอก Exotic ด้วยสามารถมาชมได้ค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าคำอธิบายสั้นๆด้วยให้ feeling แบบอยู่ museum นั่นเองในในยุคกลาง อ่าส่วนโซนนี้นะคะก็จะเป็นเอกเอก gift เลยที่เอกเอกได้เคยทำแบบ gift ให้กับลูกค้านะตั้งแต่แบบแรก ๆ เลยสามารถมาชมได้ว่ามีชิ้นงานอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น lookbook นะคะ ก็ lookbook ก็มีตั้งแต่ chapter แรก ๆ เลยใครที่อยากเห็นว่าเอ้ยชิ้นงานแรก ๆ ของเอกเอกเป็นไงก็สามารถมาดูมาชมได้นะคะ ตรงฝั่งนี้นั่นเอง ค่ะ ต่อมานะคะมาดูจุด exhibition นั่นเอง ก็จะเป็นงานต่างหู limited นะคะ ซึ่งทำออกมา สามสิบ ชุด แต่ตอนนี้ไม่เหลือ เหลือไม่ถึง สามสิบ เหลือประมาณ สิบ กว่าๆ ก็จะเป็นงานต่างหูที่ทำออกมาครบรอบ สิบ ปีของทางแบรนด์เนาะ อ่า แล้วก็มีโซน เอกเอก one of one ก็คือ หนึ่ง ชิ้นต่อโลกเท่านั้น ใครที่อยากครอบครองนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ code ได้ค่ะ ร่วมประมูลได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ ร่วมประมูลได้เลย ไม่จำกัดขั้นต่ำด้วย สำหรับใครที่มาบริการ The Great Chapel นะคะ ทางเราก็มีบริการเสิร์ฟชาร้อนๆ และมาการองสุดพิเศษด้วยค่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมชิ้นงานของทางเอกๆนะคะ อย่าลืมมาชิมมาการองสุดพิเศษของทางร้านด้วยค่ะ ฝากด้วยนะคะ